ใหญ่มากเลยอะ โอ้โผล่หัวมาแล้วเจ้าเปาเอาอาหารให้ฉันกินหน่อยสิ โจแบบ speed ครับเร็วกว่านรกโอ้ ย เย่แล้วเจ้าเปา ไซเรนเฮดเดินลุยน้ำมาแล้วเร็วนี่เร็ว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 ไปเร็วไปเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามา สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนครับ
ครับ
วันนี้เราอยู่กันที่เดี๋ยว
นี้ ที่ดักเลน
โอเคครับวันนี้เรากลับมาที่ดักแลนด์อีกครับเพื่อนๆจริงๆแล้วเจ้าเปาอ่ะเคยมาที่นี่แล้วนะแต่ว่าคราวที่แล้วอ่ะ
โอ้โห
เรายังเดินไม่ทั่วครับนี่เดี๋ยววันนี้คือเมื่อวันนั้นเจ้าเปาไม่ได้ถ่ายโซนนี้ครับเพื่อนๆนี่ มีไก่ป๊อกอะแล้วก็มีลูกมันด้วยนะเนี่ยดูดิ ลูกมันเดินกันให้เพียบเลยอะ เจ้าไก่น้อยกระป๊อกกระป๊อกตัวเล็กมากเลยอะนี่สัญลักษณ์ของดักแลนด์ครับเพื่อนๆดูเห็นไหมเป็ดตัวใหญ่มันเริ่มเทิมเลยอะ โคตรเท่เลยอะไปเดี๋ยวจะให้เจ้าเปาพาเพื่อนๆไปดูนกยูงก่อนนะครับ คือว่าวันนั้นเราไม่ได้ดูนกยูงครับนี่อันนี้จะมีกรงไก่หลายอันเลยนะครับ นะอันนี้กรงไก่ตอกครับนี่เห็นไหม นี่แล้วก็มีนกยูงนะ อันนี้เป็นนกยูงสีขาวครับว้าว ส่วนตรงนี้เมื่อวันนั้นเราไม่ดูนี่นะห่านหัวสิงโต นี่มาดูดิ โอ้ หัวมันใหญ่มากเลยเจ้าเปาดูดิโอ้โห ตัวใหญ่มากครับเพื่อนๆ
แต่มันไม่
นี่อันนี้ห่านโทเล้าครับ ไหนดูหน้าดูหน้า
ดูมันเหมือนห่านเปล่ามากกว่านะ
หรอแต่ว่าสีมันไม่เหมือนนะ เฮ้ย ไก่ตอกฟักไข่ อยู่ในนั้นสองตัว
เยอะจังเลย
ไข่เพียบเลยอ่ะเพื่อนๆ
เออรู้ว่ามันจะแล้วไข่มันจะเยอะที่สุดอะ
ใช่ใช่เฮ้ยอันนี้เป็ดทำไมมีหัวอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
<laughs> ดูดูหัวเป็ดดิ <laughs> เดี๋ยวดูชื่อก่อนดูชื่อโอ้เป็ดหัวจุกครับเพื่อนๆ <laughs> ดู มันหัวจุกจริงๆนะเพื่อนๆดูดิ
น่ารักอ่ะ นางไปดูสิ
โอเคไปดูตัวถัดไปครับ ตัวถัดไปอันนี้เป็นเป็ดนะเดี๋ยวดูชื่อก่อน นะครับ เป็ดแมลลาดครับ
แล้วอีกอ่ะ
นี่เป็ดแมลลาดก็น่ารักนะ เยอะเลยอ่ะดูดิเฮ้ยมีลูกมันด้วยเจ้าเปาดู
โอ้เป็นเป็ดสีเหลืองนะ
<laughs> ใช่เหมือนในเรื่องลูกเป็ดขี้เหร่เลยครับ แล้วพวกนี้ก็เดินตามเรามาครับ
อันเนี้ย
ห่านอียิปต์ครับเพื่อนๆดูดิดูสีมันดิ
ดูอันนี้ มันเหมือนอียิปต์จริงอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อียิปต์
โอเค
แล้วเนี่ยทำไมเยอะจังเลยอ่ะ
ไปดูต่อไปดูต่อ นี่อันนี้เป็ดไข่ของคุณยาย หอมโอ้โห เยอะมากเฮ้ยแล้วเขามีอาหารให้ด้วยอ่ะ นี่เราดูสัตว์ครบแล้วนะเจ้าเปาก็ จะกลับไปเดินเอาจักรยานตัวเองครับ มีนกยุงหลุดออกมาตรงนี้ตัวหนึ่งนะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับเพราะว่าอ๋ออันนี้คือนกยุงอินเดียครับเนี่ย มีป้ายบอกตรงนี้ครับ นะแล้วก็ไก่บาม่าครับ อยู่ข้างใน
แล้วไอ้นี่ยังไม่
อันนี้เป็ดเทศอันนี้เป็ดเทศเนี่ยหัวมันเป็นแบบนี้ครับอันนี้อุ้ยเดี๋ยวตกใจ เพราะนึกว่ามันจะจิกนึกว่ามันจะจิกเราเดี๋ยวเราไปโซนด้านในกันครับ เฮ้ยเจ้าเปาไซเรนเฮดกระสือมาแล้วเร็วไปเร็วไปเร็วเร็วไปไปไปมันตามมาแล้วมันตาม โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปโซนเนี่ยเขาจริงๆเขามีโซนบ่อทรายด้วยนะแต่เดี๋ยวเจ้าเปาจะพาเลาะไปตาม ซุ้มก่อนนะเมื่อวันนั้นเจ้าเปาก็พาเลาะไปแล้วรอบหนึ่งนะเพื่อนๆเนี่ย ขับรถไปตามซุ้มได้ครับ อ๋อนี่ตรงนี้มีสะพานใหม่นะมีนกฟลามิงโก้เมื่อคราวที่แล้วเรามาตรงนี้ยังไม่มีเลยนี่เดี๋ยวเจ้าเปาจะพาไปดูสัตว์อีกแล้วครับเพราะเมื่อคราวที่แล้วเราก็มา มีคนมารอเจ้าเปาอยู่ตรงนี้ดู
ไม่แกะหนูยังจำไม่ได้นะมันยังไม่ได้
ใช่โอ้มันสู้กันมันสู้กันครับ รอบนี้มีสัตว์ใหม่เพื่อนๆ ไปดูไปดู เดี๋ยวตามเจ้าเปาไปครับคราวที่แล้วเรามาไม่มีนะ นี่อันนี้ก็ไก่ชิกกี้เนาะมีแพะแคระอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็มีนี่นกกระจอกเทศอ่ะ เฮ้ย จริงๆเลยนกกระจอกเทศของจริงเลยอ่ะ ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
กระต่าย
ใช่ใช่อันนี้เข้าไปเลี้ยงได้นะเข้าไปเลี้ยงกระต่ายได้ครับเมื่อคราวที่แล้วเราไม่ได้เข้าไปเลี้ยงหรอกเราเลี้ยงด้านนอกครับเทศตัวใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้โผล่หัวมาแล้วเจ้าเปาเอาอาหารให้ฉันกินหน่อยสิ มันมองเราแล้ว เพื่อนๆอยู่ห่างๆนิดนึงนะเพราะว่ามันก็จะจิกแรงด้วยเหมือนกัน
เอามาได้ไงตัวใหญ่มากเลยนะ
<laughs> เนี่ยเจ้าเปาดูนกกระจอกเทศเพลินเลยอะดูดิเพื่อนๆที่เรามาตรงเนี้ยมันจะเป็นฟาร์มแพะครับแต่ว่าตอนนี้เขาเอาแพะ2ตัวมาอยู่ในนี้แล้ว แล้วข้างในก็ยังมีเป็ดอยู่เหมือนเดิมอ่ะ ก็จะเป็นพวกนกยุงครับ เป็นพ่อพันธุ์นกยุงเดี๋ยวเจ้าเปาก็ได้อาหารปลาแล้วทีนี้อาหารสัตว์จะถูกมากเลยนะแค่10 บาทเอง นี่ปะเปิดได้ไหม โอ้โห ให้อาหารปลาครับ อุ้ย มาแล้วมาแล้ว เต็มเลย มีปลาสวายตัวใหญ่อะเพื่อนๆ
ป้าสวรรค์นายถ่ายดูหน่อย
นี่มาดูตรงนี้ดิปากมันใหญ่มากเลยเพื่อนๆเดี๋ยวดูพ่อส่งให้ดูนะ นี่ดูดิ โอ้
ถ่ายรูปให้หนูดูหน่อยสิ
ย ได้ตัวใหญ่มาก โอ้โหใหญ่มากอะ ยังกับปลาฉลามเลยดู3ตัวเลยอะ โอ้
เราไปเลี้ยงสัตว์กัน
โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปเลี้ยงสัตว์กันครับตอนนี้
วันนี้เราจะเลี้ยงกระต่ายหนักเลย
หรอขอให้เข้าไปหรอ ไม่รู้มันก็ไม่รู้ว่าเข้าได้เปล่า
เราไปเลย
อ่ะไปดูไปดูระวังนกกระจอกเทศนะ นี่กระต่ายในนี้เพียบเลยนะเพื่อนๆดูเจ้าเปานั่งบนบ้านกระต่ายเลยครับ นี่ดูเจ้าเปานั่งเลี้ยงอยู่ตรงนี้เลยเพื่อนๆ ไปดูมันตอมเจ้าเปาแล้ว อ้าวกินเจ้าเปาเลย เจ้าเปาเอาอะไรมาให้ฉันกินเนี่ย ตัวนู้นกินไหม ใช่มันน่าจะอิ่มลูกตัวนี้กินนี่มันกินแล้วตัวเอาไหนเอาตัวตาแดงเนี่ยตัวตาแดงเปาเลี้ยงให้ดูดิ
กิน เดี๋ยวพ่อเอาใส่มือเดี๋ยวหนูให้พ่อเลี้ยง
เดี๋ยวมันกัดมือพ่อดิ
ไม่กัดหรอกน่ารักกระต่ายที่เนี่ย
อ๋อโอเค อ่ะกินไหม เฮ้ยกินด้วยกินด้วย มันไม่กัดพ่อเลยอ่ะ กินไหมตัวนั้นกินไหม เลี้ยงเม็ดเดียวเองเหรอ
2 เม็ด
อ๋อให้2 เม็ดเองอะ นี่ฝั่งนี้เต็มเลยเจ้าเปา
นี้มันคงไม่
อันนี้นี่กินไหม กินไหม เจ้าเปา โอ้ย ฉันยังเคี้ยวอยู่เลยเนี่ย รอแป๊บหนึ่งนะกินเฮ้ยมีตัวเล็กมีตัวเล็กเพื่อนๆเดี๋ยวเจ้าเปาจะตามไปหาตัวเล็กดูว่าตัวเล็กกินไหม โอ้ไม่กินหนีนี่ตัวเล็กไม่เกี่ยวลูก <laughs> ตามตัวเล็กตามตัวเล็ก ตามตัวเล็กตามตัวเล็ก วิ่งตามตัวเล็กไปแล้วครับเจ้าเปา เลี้ยงอยู่ตรงนี้ครับ เฮ้ยมันกินที่มือเลยนะเนี่ยดูดิ มันกินที่มือเจ้าเปาเลยอ้าวเขินกล้องแล้วเราอะ
แงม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 
เงียบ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 
เดี๋ยวบอกแล้ว
อร่อยมากเลยเจ้าเปา
ว่ากินที่มือ
ใช่ดิ นี่ครับคือกระต่ายนี้แบบกินกันอย่างเพลิดเพลินเลยครับ โอ้ดูดูดู ทุกตัวปากขมุบขมิบนะปากขมุบขมิบเดี๋ยวพ่อซูมให้ดู นี่ดู โอ้ยเพลิดเพลินเลยวันนี้เป็นวันสามัคคีชุมนุม ฉันกินอาหารกันอย่างสบายใจเลยนะ ส่วนเจ้าเปาอยู่ทางโน้นโน่น ตามไปให้ยันบ้านกระต่ายเลยดูนกกระจอกเทศนะมันแบบว่า อยากรู้อยากเห็นมากเลยอะ คือซุ่มมองเจ้าเปาอยู่ครับ นี่เจ้าเปาอยู่ฝั่งนี้นะ <laughs> นกกระจอกเทศอยู่ฝั่งนี้ ดูเพื่อนๆดูขนตานกกระจอกเทศนะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะ ดูดิ ขนตามันยาวมากเลยอะ ดูดิ โหตาสวยมากเลยนะเราอะดูดิโอ้ยใช่ ฉันขนตายาวมากเลยเนี่ย มากๆเลย นี่ยืนให้ถ่ายรูปเลยนะ เห็นไหมน่ารักจริงๆ ส่วนเจ้าเปาครับก็ ยังเพลิดเพลินครับกับการให้อาหารกระต่ายครับ น่ารักอะ กระต่ายครับแบบเพียบเลยครับในเล้า โอเคครับเดี๋ยวเราก็ปล่อยให้เจ้าเปาได้เลี้ยงอาหารกระต่ายไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับเพื่อนๆนี่เจ้าเปากับนกกระจอกเทศสบตากันครับ เธอเมื่อไหร่จะให้ฉันกินอาหารบ้างล่ะ นี่เจ้าเปาเลี้ยงนกยุงครับอันนี้เป็นนกยุงอินเดียนะสีขาวจั๊วะเลยเดี๋ยวพ่อให้ดู
อันนี้ไม่พ่ออันนี้รู้สูง
นี่อยู่นี่โอ้โหดูมีตัวหนึ่งอยู่ข้างบนนะ
โอเคพ่อตาย
มันมีอาหารอยู่มันมีอาหารอยู่มันไม่กินของเราหรอก เหมือนเนี้ยอันนี้ก็อยู่ข้างบนครับเฮ้ยตัวเนี้ยเป็นตัวผู้นะแต่ว่าไม่มีหงอนข้างบนครับเหมือนจะถูกตัดไปแน่เลยอะ โอเคครับนี่ก็หลังจากเลี้ยงกระต่ายเสร็จครับ โอ้โหสวยสวยมุมนี้สวยอะ หันมาหน่อยหันมาหน่อยเร็ว โอ้ เท่มาก เจ้าเปา Skibidi มาเร็ว มันตามมาแล้ว ไปเร็วไปเร็วครับ get speed แล้วครับไป โอเคครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปในโซนคาเฟ่ของที่นี่นี่ไงเราเคยมาแล้วไงสวยมากอะที่เนี่ย นี่ครับเพื่อนๆก็จะมีขนมนะอยู่ในตู้เต็มเลยครับมีเค้ก
เค้กให้
เพียบเลย
ตาซื้อเค้กให้ยายเหรอ
อันนี้มีเค้กผลไม้ด้วยนะ นี่มีขนมใส่ไส้ด้วยครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือเป็น
เอาเค้กดีไหม เอาเค้กข้างบน อร่อยกะเหมือนกามัด
นมแบล็คทรีนะครับ
ไม่ใช่นมครีมไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่ชาไข่มุก
ใช่พี่เขาบอกว่า feel จะเหมือนชานมไข่มุกครับเป็นชาไต้หวันนะครับโอ้โหคราวนี้คืนนี้ไม่ต้องนอนกันแหละเพราะว่า โอเคครับอ่ะเดี๋ยวปล่อยให้เจ้าเปากินไปก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาไปดูกันใหม่ครับ นี่ฝั่งนี้เขาจะมีบ่อทรายด้วยนะ บ่อทรายสูง มีเก้าอี้แบบให้ผู้ปกครองนั่งรอด้วยครับนี่ก็มีบ่อทรายให้เด็กเล่นได้เนาะที่นี่แบบกิจกรรมค่อนข้างเยอะจริงครับ ว่าสามารถเล่นได้สนุกเลยครับ นี่เจ้าเปาวิ่งจนเหงื่อท่วมแล้วครับยังไม่รอบฟาร์มเขาเลยนะ เดี๋ยวนี้เขาจะมีโต๊ะแบบที่นั่งเป็นซุ้มแบบนี้ด้วยนะรอบเลยครับ เสร็จแล้วครับหลังจากทานอาหารเสร็จเรียบร้อยครับก็เจ้าเปาก็มา วิ่งไล่เป็ดอยู่ที่นี่ครับ เป็ดเขาเยอะมากเลยนะแล้วเขาก็ปล่อยเป็ดให้แบบ เดินแบบทั่วเลยครับ อันนี้ก็จะมีทั้งเป็ดไข่เป็ดแมนดารินครับ โอ้ก็อย่างที่บอกครับกิจกรรมที่นี่จะค่อนข้างเยอะเนาะน้องๆมานี่แบบมีอะไรให้ทำเยอะเลยครับ นี่เจ้าเปาก็สนุกสนานเลยครับกับฝูงเป็ดครับ อยู่กันบนเรือเป็ดแล้วครับกับพี่โจอีกหนึ่งคนนะครับ พี่โจเป็นคนปั่นครับเจ้าเปาเป็นคนชมวิว
ถอยหลังหน่อย ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดินหน้าเต็มกำลังก็โจ เอ้ยเดินหน้าเต็มกำลัง เอาละครับตอนนี้เราเริ่มออกเดินทางครับ
พ่อระวังตกน้ำเพิ่ม
นั่นน่ะสิพ่อก็เสียวอยู่เหมือนกันครับ
งั้นระวังไว้ตรงข้างกัน
โอเคโอเคตรงนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้เขาโจพี่โจจะเป็นคนบังคับทิศทางนะครับ
เราจะคำคับตรงนี้ได้ไหม
<laughs> แล้วเราจะเข้าป่าแบบวันนั้นไหม
ไม่อะ
พ่อจำได้วันนั้นที่เปาบังคับอะแล้วก็พาพ่อไปตกป่าเข้าป่าชนตรงเนี้ยเปาเป็นคนบังคับนะครับแล้วดูทิศทางเรือครับ
กัปตันเรือครับ
โอ้ โห พี่โจแบบ speed ครับเร็วกว่านรกโอ้ยโอ้ยชนแล้วชนแล้วถอยถอยถอย ดิบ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 ครับตอนนี้เราถอยกลับครับถอยกลับ ส่วนเจ้าเปาครับดึงคันโยกเต็มเลยครับ
เบากำลัง
เดินหน้าไปเลยไปไหม มาเดินหน้าเต็มกำลัง ไป อุ้ย เย่แล้วเจ้าเปา ไซเรนเฮดเดินลุยน้ำมาเร็วเร็วนี่เร็ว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 ไปเร็วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามา ถอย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 เฮ้ยไปดิ โอ้ตอนนี้ตีโค้งตีโค้งครับหักหักหัก หัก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 ดิบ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  โอ้โหกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้วชนแน่ชนแน่ อยู่กลางแม่น้ำครับ ไปไหนก็ไม่ได้ เอาขนแล้วเข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว เอ้ยพี่โจเข้าป่าไปแล้ว พี่โจ speed เร็วกว่านรกเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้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 ว้าว เราอยู่ที่ดักแลนด์ at ดอนยายหอมครับสนุกมากมายโอเค
กดไลค์กดแชร์ช่อง pao story ด้วยนะ
โอเคครับบ๊ายบายด้วยพี่โจสวัสดีครับอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะ
น้องบังคับเป็น
วันนี้เราไม่ได้กลับบ้านกันหรอก <laughs> โอ้โห